สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ได้เมนูอาหารสิงโตพี่น้องเลย นานๆ ทีเนาะ จัดอาหารสิงโต สองเมนู สองอย่างเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นเนื้อสด จะทำซุปเล็ก หรือว่าทำลาบ ลาบดิบ ตัวนี้เป็นลาบสุกครับ เดี๋ยวผมสิพามาปรุงในบาด ตัวนี้ผมก็ได้รวนใส่น้ำเพี้ย ใส่เกลือไปแหน่ได้ละ เป็นบางส่วน เดี๋ยวเราคอยซิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าคันมันบ่นัวเราก็จั่งเติมน้ำปลาอิหยังลงไปได้ แต่ว่าตอนนี้เราใส่พวกพริกข้าวคั่วลงซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แป้งนัวลงจักหน่อยครับ แป้งนัว แป้งนัวนี่ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ใส่พอนัว ใส่พอแซ่บครับ นี่รวนใส่น้ำเพี้ยมาเลย ใส่เกลือแหน่น้อยหนึ่ง เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนครับ แซ่บบ่ จืดอยู่ครับ ใส่น้ำปลาน้อยหนึ่งก่อน มีเจ้าของกินเค็มอยาก <coughs> ผักชีต้นหอมครับ สะแหน่ครับ มีผักชีต้นหอม สะแหน่ แกมกัน สามอย่าง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง คือหลายแต่ที่แรกก็ยังน้อยๆ หนึ่งตอนหั่น ใส่อีกก่อนซะ เดี๋ยวมันสิแบ่งบ่เคิ่งกัน โอเคครับ ตัวนี้เป็นลาบสุกเรียบร้อยเลยพี่น้อง ชิมเบิ่งตอนมันก่อน มันสิเค็ม มันสิหวาน เรียบร้อย เอาไว้ก่อน ค่อยตักครับ น้ำเพี้ยบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาส่วนน้ำเพี้ยเลยใส่บักหลายหนึ่ง จนหงจนเหลือง <laughs> สิได้ซดเอา พริกอย่าใส่หลายหลาย มันสิเผ็ดครับพี่น้อง แป้งนัวครับ แป้งนัวอย่าใส่หลายเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวมันจะไปตัดรสขม เพราะผมมักบี มักเพี้ยไปแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปตัดรสขมเฮา ผมก็ใส่เกลือไว้เป็นส่วนหนึ่งแหละเนาะตัวนี้ โอ้ น้ำสิได้ซดเอาพุ่นครับ คือสิได้ใส่เลือด <laughs> สิได้ซดเอาพุ่นแหล้วน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวชิมก่อน นัวเลยครับ นัวพอดีครับ โอเคครับ โอ้ อยากสร้างสีสันจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ใส่ผักหอมไปก่อนพี่น้อง ผักหอม ผักชีต้นหอมสะแหน่ ใส่หลายเลยได้ผม แม่นจั่งใดก็สิมากินกับอยู่นะ <laughs> ก็ได้ใส่ให้เยอะเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวย้อมสีก่อนจักหน่อย โอ้ย น้ำเปียหลายโพดพี่น้องเอ้ย เลือดสิได้ใส่บ่นี่ สิเอาลาบดอยเลยได้พี่น้อง เลือดงามได้ สีงามได้พี่น้องเอ้ย สีแดงตรงๆเลย แต่ว่าสิบ่ออกดอก มันน้ำเพียหลาย อ่ะ โอเคครับ เอาไว้นี่ละ เดี๋ยวเราจั่งจัดพาข้าวก่อนครับ ขออนุญาตจัดพาข้าวแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เอ้า เรียบร้อยครับพี่น้อง หน้าตาใส่ถ้วยครับ มันได้คนใส่ถ้วยนะ <laughs> ได้เอาเลย เอาครับ นี่ครับ ลาบสุก ผักกินกับกะกะหล่ำปี ถั่วฝักยาว มะเขือ มะแตง เก็บได้ในตู้เย็นนี่แหละครับ ตามที่หาได้ในตู้เย็นเฮานี่ล่ะ ซื้อมาไว้จนเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ ฮะ จั่งใดก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ